สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกท่อง ABC ถึง Z ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z
เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอจบลงแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำกลับไปทบทวน และฝึกฝน ฝึกท่องบ่อยๆ เพื่อที่จะได้จำขึ้นใจนะคะ และก็จะได้เป็นเด็กที่เก่งๆมากๆเลย และสำหรับวันนี้คุณครูพิกุลก็ขอตัวลาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า และสำหรับวันนี้คุณครูพิกุลก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้คุณครูพิกุลด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ